สวัสดีครับ พบกับช่อง Sunshine ในข่าววันนี้นำเสนอข่าวปัญหาสังคม ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์จะได้ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต วันนี้จะมานำเสนอข่าว ชาวบ้านค้านโรงงานกลุ่มทุนจีน วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวบ้านหลายหมู่บ้านในตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราได้รวมตัวกันตรงจุดที่กำลังจะมีการก่อสร้างโรงงาน พบว่ามีรถบรรทุกวิ่งเข้าออกวันละหลายเที่ยว มีการปักเสาไฟฟ้าแรงสูงผ่านป่ายูคาลิปตัสของชาวบ้าน เข้าไปยังจุดที่จะมีการก่อสร้างโรงงาน ชาวบ้านได้พากันติดป้ายตามเส้นทางรอบบริเวณที่กำลังจะก่อสร้าง พร้อมรวมพลังถือป้ายว่าชาวบ้านหมู่เจ็ดตำบลเขาหินซ้อนไม่เอาโรงงานทุกชนิด นายสมพรผู้ใหญ่บ้านหนองกระเพาะตำบลเขาหินซ้อนบอกว่าตนยืนยันว่าไม่ทราบจริงๆว่าหน่วยงานไหนอนุญาตให้กลุ่มทุนจีนเตรียมสร้างโรงงาน ทราบเพียงว่าจะมีการสร้างโรงงานคัดแยกขยะกลุ่มอุตสาหกรรม อิเล็กทรอนิกส์ลวดทองแดง รวมถึงอาจจะเป็นโรงงานหลอมขยะอิเล็กทรอนิกส์ และบอกต่อหน้าชาวบ้านว่าไม่เคยมีการทำประชาคม ทำให้วันนี้ชาวบ้านในพื้นที่โดยรอบมารวมตัวกัน และขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ ชี้แจงข้อเท็จจริงให้ชาวบ้านทราบ เพราะชาวบ้านไม่ต้องการโรงงานใดๆ กลัวว่าลูกหลานในอนาคตจะได้รับผลกระทบจากสิ่งแวดล้อม ด้านสมาชิกอบตเขาหินซ้อน บอกว่าไม่ทราบเรื่องว่าใครอนุมัติ เพราะไม่มีการนำเรื่องเสนอผ่านสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ทางชาวบ้านก็ยืนยันว่าจะไม่เอาโรงงานใดๆทั้งนั้น หากไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาดูแลทุกข์ของชาวบ้าน ก็จะเพิ่มมาตรการคุมพื้นที่ ซึ่งอาจจะปิดเส้นทางเข้าออกจุดพื้นที่ที่จะมีการก่อสร้างโรงงานต่อไป จากรายละเอียดของข่าวนะครับที่เราได้ฟังกัน ก็จะเห็นได้ว่าผู้นำชุมชน หรือแม้กระทั่งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยต่างก็ออกมาบอกว่าไม่ทราบนะครับว่าใครอนุญาตให้มีการก่อสร้างโรงงานแล้วก็จะสร้างโรงงานอะไร ซึ่งก็ยิ่งทำให้มีข่าวลืออย่างน่ากลัวไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นนะครับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรจะลงมาทำความจริงให้กระจ่างนะครับ ซึ่งที่รับผิดชอบเนี่ยก็น่าจะมีอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับกรมโรงงานกระทรวงอุตสาหกรรม น่าจะลงมาชี้แจงกับชาวบ้านว่าเออมันข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าการที่เราจะสร้างโรงงานเนี่ยเท่าที่รู้เนี่ยมันก็จะต้องมีการรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมหรือที่เราเรียก อี ไอ เอ นะครับ แล้วยังจะต้องมีการประกาศรับฟังความคิดเห็นของประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการตั้งโรงงานก่อน ทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นนะครับของคนที่ได้ดูได้ฟังข่าวนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นกันยังไงกันบ้าง ความคิดเห็นที่หนึ่ง ชาวบ้านอยู่ใกล้ๆช่วยกันเป็นหูเป็นตาที่นี่ประเทศไทยนะ ความเห็นที่สองนโยบายเช่า เก้าสิบเก้า ปี ความเห็นที่สามประชาชนเดือดร้อนกันไปทั่วแล้วกับทุนจีน แถมมาตั้งโรงงานในไทย แต่ไม่รับคนไทยเข้าทำงาน เอาแต่แรงงานต่างชาติ ความเห็นที่สี่กรมโรงงานกระทรวงอุตสาหกรรมไปอยู่ไหน ไม่เป็นห่วงคนในชาติไปห่วงอะไรกัน ความคิดเห็นที่ห้า ลาวเจอมาแล้วตอนนี้ต้องใช้เงินหยวนแทนเงินกีบ และเป็นหนี้จีนมหาศาล ความคิดเห็นที่หก ผมอยากให้มีโรงงานแถวบ้านผมมากครับ ครอบครัวจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาไม่ต้องทิ้งบ้านไปทำงานที่กรุงเทพ จะได้ดูแลครอบครัวและไม่ต้องทนรถติด ความคิดเห็นที่เจ็ด ทั่วนี้แยกไม่ออกแล้ว คนไทยพม่าลาวจีน ต่างชาติเต็มไปหมด ความคิดเห็นที่แปด คัดค้านไปเลยครับ คนจีนเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ ทำลายสภาพแวดล้อมแล้วก็ไปเหมือนที่จังหวัดระยอง ความคิดเห็นที่เก้า ถามชาวบ้านถ้าเขาแจกเงินจะเอาไหม โรงงานจีนเขากล้าจ่ายนะ ถ้ายอมรับเงินก็เตรียมรับชะตากรรม ความคิดเห็นที่สิบ ไหนใครบอกว่าอเมริกาจะไปยึดประเทศไทย นั่นก็เป็นความคิดเห็นที่คัดมาให้ฟังกันนะครับ ท่านผู้ฟังฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความเห็นกันเข้ามาได้ และก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่อยู่รับฟังกันจนจบ และก่อนจะจากกันวันนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ